คนเกิดวันเสาร์เรื่องไหนดีเรื่องไหนเสียมาฟังกันเลยค่ะคนเกิดวันเสาร์มีดาวศุกร์เป็นศรีมีดาวพุธเป็นกาลีในพื้นดวงคนที่เกิดวันเสาร์จะเป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นมีความละเอียดรอบคอบบางครั้งอาจจะวิตกกังวลย้ำคิดย้ำทำเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์เป็นคนมีความอดทนสูงโกรธยากแต่ถ้าโกรธแล้วเนี่ยก็หายากเหมือนกันคนที่เกิดวันเสาร์มีดาวศุกร์เป็นศรีในพื้นดวงที่เด่นในพื้นดวงของคนที่เกิดวันเสาร์มักจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินทองทรัพย์สินการสะสมลองสังเกตดูนะคะมักจะเป็นนักสะสมไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินหุ้นอสังหาริมทรัพย์ต่างๆหรือบางคนชอบสะสมของของเล็กๆน้อยๆมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็เสียดายไม่อยากทิ้งก็จะเก็บสะสมก็คือผลมาจากดาวศุกร์เป็นศรีในพื้นดวงเหมือนกันค่ะสำหรับเรื่องกาลีในพื้นดวงคนเกิดวันเสาร์ดาวพุธเป็นกาลีในพื้นดวงดาวพุธคือเรื่องคำพูดคนที่เกิดวันเสาร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดเช่นปกติจะเป็นคนไม่ค่อยพูดนิ่งๆแต่ถ้าพูดอะไรแล้วจะพูดตรงๆหรือถ้าไม่พอใจก็พูดแรงไปเลยบางครั้งการที่พูดแรงเกินไปก็อาจจะทำให้มีปัญหากับคนรอบข้างได้แค่ปรับเรื่องคำพูดเท่านั้นเองนะคะสำหรับคนวันเสาร์เรื่องรอบๆตัวก็จะค่อนข้างราบรื่นมากขึ้นคนเกิดวันเสาร์เป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง